ต่างชาติมาอยากกินคนไทยแล้วเขาจะบอกเอ้ยแล้วไทยแท้หรือเปล่าอย่างเงี้ยแท้
อ๋อหรอ
เวลาเขาอยากกินคนไทยเขาจะเอาคนใส่ชุดไทย
Woman from Thailand.
ไม่ชอบ
Thailand. Can you talk my mom? มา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 
มามาโอกาซัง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 
เอากาซา ยา
yeah โอกาซัง
อ่ะพูดสิ
What's your name? What's your name?
โกไมทมยะ
โทโมยะ ทามิยาทามิยา
ทามิยามิยาเอเอวากาวากาเอเอทามิยามิยาซา
โอกาซังโอกาซัง
อมเลยบออมเลยบอ
私はご飯をご飯を
โกฮัง
แม่บอกหนูว่าหนู
Are you hungry? If you hungry, you can eat โกฮัง We have โกฮัง a lot. โกฮัง
แตงโมสวยมาก
ว้าว
แตงโมเสียวมาก You say แตงโม
I like to be
แตงโมเสียวมาก
Thank you.
Thank you.
แบบนี้ปะถ้าแบบนี้ปะ
ชอบรุ่นใหญ่ปะรุ่นใหญ่อะปะ หน้าตาสวย
อุ้มพี่โมหน่อย อุ้มสองคน อุ้มสองคน อุ้มสองคนอุ้มสอง
อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ้ม
ลมไหม
อ่ะหนึ่ง
ต่อ พี่ว่า
โฮโฮ
น่ารักมาก
ดูดนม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 
อาชีพจ้างลูก
อันนี้จ้างลูกแป๊บหนึ่งนะคือวันนี้เรามาแหล่งที่ชาวต่างชาติเนี่ยพอได้ยินประเทศไทยปุ๊บเนี่ยต้องมาเลย
แล้วทำไมชุดกูเป็นอย่างนี้กูไม่เข้าใจในบอกว่าพาไป
ไม่
อ้าว
ทำบุญ
มึงเข้าใจไหม
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
มัน
แม่
อันนี้พูดตามตรงนะมันมีงานที่แบบพอต่างชาติมาอยากกินคนไทยแล้วเขาจะบอกเอ้ยแล้วไทยแท้หรือเปล่าอย่างเงี้ยแท้
อ๋อหรอ
เวลาเขาอยากกินคนไทยเขาจะเอาคนใส่ชุดไทยอ่ะอีโมช่วยเขาเรียกดิ
มึงว่าอะไรเหมือนอะไรมิกขบวนบุญบั้งไฟปะ
นวดไทยนวดไทยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ เหมือนเจ้าของร้านนวดเลยอีสัตว์ เชื่อไหม
เอาโมมายืนแล้ว
แม่แล้วผู้ชายจริงๆแม่ผู้ชายเอาจริง
ไว้ผู้ชายโชว์ไว้ผู้ชายโชว์
เอาโม
เนี่ยก็ แม่เป้
โอเคโชว์โชว์โชว์ ไปเป็น turn ไปเป็น turn ไปเป็น turn turn turn
ไปอีโบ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 มา
โอเค
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ฮะ
อย่า
ยา อุ้ยยา ยาชื่อเท่มากเลยยาอยากดูดยาอยากดูดยา